สวัสดีครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้เชฟไก่ดูดนิ้วจะมาทำแซนด์วิชโรลเสียบไม้ครับเพื่อนๆทำแบบง่ายๆสามารถนำไปทำขายได้จริงครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับเพื่อถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ครับเพื่อนๆเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยครับผม เราก็จะมีปังปอนครับเพื่อนๆมีแยมรสต่างๆนะครับเพื่อนๆมีรสไหนก็ใส่รสนั้นได้เลยนะครับ ก็มีมายองเนสกับซอสมะเขือเทศครับเพื่อนๆแล้วก็มีไม้เสียบลูกชิ้น มีไส้กรอกมีหมูหยองครับ น้ำสลัดแซนด์วิชครับเพื่อนๆแล้วก็ถุงครับ4 คูณ 9นะครับเป็นถุงแก้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีที่นวดแป้งเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ขวดน้ำก็ได้ครับแล้วก็มีดปาดครับผม แล้วก็แม็กครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ หนึ่งชิ้นเราจะใช้ปังปอนแผ่นหนึ่งเราจะได้ โลอยู่2ชิ้นนะครับเพื่อนๆ ถ้า2แผ่นนี้จะทำโลไปขายได้10 บาทครับเราจะไปขาย ไม้ละ10 บาทครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็ปาด ด้านข้างนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนเพื่อความสวยงามครับ เศษด้านข้างนี้เราก็เก็บไว้ไปทำอีกเมนูหนึ่งได้ครับดีกว่าทิ้งเปล่าๆครับเพื่อนๆขึ้นอยู่ตรงนี้ครับเมนูหนึ่งครับ ผมจะทำให้เพื่อนๆดู3ไม้นะครับใส่ละไม้ครับเพื่อนๆ มีดนี้มันเล็กไปไม่ถนัดเราใส่มีดนี้ครับ เราก็เอาที่รีดแป้งนี้ บดไปนิดนึงนะครับไม่ต้องบดแรงนะครับเดี๋ยวมันจะยุบมาก พอให้มันยืดตัวออกไปนะครับเราจะได้ม้วนง่ายครับเพื่อนๆ เราเริ่มจากไส้ แยมกันก่อนเลยนะครับเบสิกครับ ใส่ง่ายๆครับเพื่อนๆ ใส่ยังไงก็ได้นะครับเวลาเราม้วนแล้วมันก็จะ แบนไปหากันอยู่ดีครับเพื่อนเนี่ยครับเวลาเราม้วนมันก็จะ แบนๆไปหากันอยู่ดีครับเราไปแบบไหนเราก็ได้เลยครับ แล้วผมจะใส่เป็น ช็อกโกแลตครับ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำไปขายผมจะทำให้กินครับ แล้วเราก็ปาดแบ่งครึ่งกันเลยครับเพื่อนๆ มันจะเปลี่ยนมือนิดนึงนะครับ ใส่เรามันเยอะ เวลาเพื่อนๆจัดเรียงนะครับ ตรงนี้ เราไม่ควรเอาออกไปข้างนอกนะครับเราคว่ำหน้ามาใส่กับตรงนี้ครับเพื่อน เวลาที่เราเสียบไม้เราจะเสียบมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูครับเพื่อน เราจะเสียบไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ เนี่ย แล้วเราก็จะได้หนึ่งไม้แล้วครับ ไม้หนึ่งเราจะไปขายชิ้นละ10 บาทนะครับเพื่อน ตามร้านชำครับส่งให้เขา8 บาทครับเพื่อน ไส้ที่สองผมจะทำเป็นไส้กรอกนะครับเพื่อน ไส้กรอกเราก็ใส่ น้ำสลัดของเราลงไปได้เลยนะครับ น้ำสลัดแล้วก็ซอสกับ มายองเนสครับ ใส่นิดเดียวพอครับ ตัดแบ่งครึ่งครับเพื่อนๆเล็งว่าตรงดีแล้วเราก็ตัดแบ่งครึ่งได้เลยครับ เนี่ย เราก็เสียบไม้เลยครับเพื่อน เพื่อนจะสลับเป็นไส้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนอยากจะใส่แยมมาใส่ฝั่งนี้สักอันสองอันก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไส้หมูหยองมาสลับใส่ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ นี่ดีก็เราก็ เอาแบบที่ ไม้ละอันก็ได้นะครับ ใครอยากกินรสไหนก็ซื้อ รสนั้นครับ ถ้าเสียบด้วยกันหลายรสมันจะ จริงแล้วเราต้องเสียบไม้ทีละอันนะครับ <laughs> ลูกชิ้นนี้ <laughs> มันจะแตกครับเพราะว่ามันแข็งครับเวลาเสียบไม้เราต้องจับใส่กรอกครับนี่ครับเราก็ได้ไม้ที่สองแล้วครับ ไส้ที่สาม ผมจะใส่เป็น มายองเนสครับเพื่อนหมูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หมูหยองครับผม เพื่อนเรามาเสียบแบบนี้ก็ได้นะครับเสียบทีเดียวอันแบบนี้ครับ มันจะเสียบง่ายหน่อยครับเพื่อน โลมันจะแตกเวลาเราเสียบรวมกัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเรามาใส่ถุงกันได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถุงลงไปแบบนี้แล้วก็ เรามา พับถุงครับพับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนพับแบบง่ายๆครับ นี่ครับ พับแบบจีบครับผม แล้วก็เอา ลวด สำหรับ รัดมารัดได้เลยนะครับวันนี้ผมลืมเอาลวดมาผมก็ใช้ยางของลูกนี่แหละมัดแทนไปก่อนครับ นี่ครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับเนี่ยครับ ใช้ยางรัดผมของลูกก็ได้ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆแซนวิชโรลเสียบไม้ของเราครับ เราจะไปส่งให้แม่ค้า8 บาท ให้แม่ค้าเขาขาย10 บาทครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็กดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าเด้อครับอย่าลืมเด้อนะครับ กดไลค์ให้ผมนำแน่ แล้วพบกันใหม่ครับ EP หน้าครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้ว